ได้ไหมเนี่ย เออ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เดินหน้าไปเนี่ย เออเออเออ เออ เออ แต่ยังครับเออ นี่พาจิ๋วออกมาเล่นข้างนอกนะครับ ข้างบ่ไม่ไม่ เอฟ ซี หายไปใส่บัดนี้ มาไหม มานี่เร็ว อยู่กับจิ๋วแม่แม่จิ๋วออกมาเล่นข้างนอกแล้ววันนี้ พามาออกมาเล่นตอนเช้าเลยนะครับผม เมื่อเช้าปีนข้อออกมานะแม่ เมื่อเช้าปีนข้อออกมา สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับผม สวัสดีตอนเช้าเช้า มานี่ออกมานี่เร็ว มาครับแม่แม่ จิ๋วมาแล้ว อาบน้ำไม่จิ๋ว แม่ไปทางไหนอีก ไปพุ่นแล้วแม่แม่เอ้ยพุ่นอยู่พุ่นเลย แม่มามานี่ก็นี่
เรื่องเล่าบอกแล้วอย่าเผย ไม่ใช่ไข่ผำไข่ผำมันเป็นไข่หำ ยางมากกว่ายางมากกินไข่หำเป็นบ่
เสียงหน่อยเสียงใหญ่ ไอ้พี่ไทย ไอ้ เสียงหน่อยเสียงใหญ่ไอ้เด้อเอ้อไอ้เด้อไอ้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  ไอ้ไอ้ พี่เรียนไปใส่ ไอ้ หาแล้วแม่แม่หาแล้วหาแล้วแม่แม่หาแล้ว หาแล้วครับคุณ เฮ้ยเฮ้ยถึงน้ำแต่เช้าหาวคักแม่แม่เอ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปใช่นั่น ไปใช่ ฮะ นี่ไปใช่นั่น ฮะ ไอ้ เด็กน้อยถึกน้ำละหาวแม่แม่เอ้ย มานะครับแม่แม่จิ๋วมาแล้วเมนมาพูดคุยกันได้นะครับผม เมนเข้ามาพูดคุยถอย ไอ้ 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 เมนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม นี่พามาออกเล่นตอนเช้าเลยเดี๋ยวตอนเย็นก็ออกมาเล่นอีกนะครับแม่แม่ ดูว่าได้ออกทุกวันทุกวันงี้ตื่นเช้ามานี่รอหน้าประตูแล้ว รอหน้าประตูเข้าแล้วครับเมื่อเช้า โอ้หมดหลายเถอะ แม่แม่เมนมาพูดคุยกันได้นะครับผม อืมอืม อืม เย่ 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 ไปใส่เนี่ย ฮะ คัน นิดหน่อยคันไหมแม่ <laughs> เข้าเต้าแล้ว เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เนี่ยเป็นจังไดฮะหน่อยฮะ เป็นจังไดนี่ ห้าวแท้มันนี่ฮะ เนี่ยตำนั่นตำนี่อยู่แม่เอ้ย แม่แม่ไปเฮ็ดงานแล้วบ่ครับ เมียนมาพูดคุยกันได้นะครับผม นมไหลบ่แห้ง
จุดพักทานข้าวกลางวันใช้อาคารหลังที่หนึ่งข้างในได้เลยนะครับทั้ง ชั้นล่างร่วมแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวและชั้นบน ชั้นส องของอาคารหลังที่หนึ่ง หรือท่านใดสะดวกจะใช้พื้นที่ใต้ร่มก้ามปู ใกล้ที่จอดรถด้านหน้าช้างสามเสียน ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ
แซ่บบ่ เออ
วันนี้มีมาเยอะที่สุดจากจังหวัดยโสธรหนึ่งโรงเรียนสองร้อยสามสิบคน
แซ่บบ่
ทยอยเข้าสู่พื้นที่แล้วนะครับ
มาหน่อย แซ่บบ่ เอาแม่เหม็นมาพูดคุยกันได้นะครับผม เหม็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คือมืดบัดนี้ ทางนี้เนาะ เออ ปอบชิแลนตีคือกินลายเถอะลูก หืม ว่าน่ะถ้ายืนกินแม่แม่เอ้ย ไปพี่ป้า อิ่มแล้ว เล่นได้แล้ว เล่นแล้ว กวนเข้าได้คนนี่สาขากวนนี่ฮะ สาขากวนเขาได้นี่ ฮะ ไอพี่ถอย เฮ้เนาะจังไหนเยอะทางเยอะฮะถอย เดี๋ยวหน่อยแห้งแต่หาวอยู่พุ่นน่ะ หาวคักได้กับแม่แม่นี่ถึงน้ำตอนเช้าน้ำมันนี่ พูด เออ เอ้ย ขั้นหลังขั้นหลัง ถูไม่เอาขั้นหลังแห้ง เออ ถอยเนาะ <coughs> เอาอีกคนหนึ่งยางมาทางผีอีกคนหนึ่งยางมาทางพุ่นบัดนี้ เออถูเอานั่นบางนาถูเออถูเอา มาแล้ว ติดโซ่แม่มาไม่ได้ละ คัน คันแม่ยืนอยู่เฉยๆสิ หนูคันไม่ไหวแล้ว คันหัวด้วย <laughs> หนูคันไม่ไหวแล้วแม่ คัน อีกหน่อยคัน เอ้บีเอ้ยฮะ เอาแม่แม่เพิ่นบ่เม่นน้ำบ่น้ำเฮาอีหลีน่ะ
ที่เดินทางมาไกลที่สุดเป็นสองโรงเรียนนะครับโรงเรียนของ
แม่แม่เม้นมาพูดคุยกันได้นะครับผม
ฟ้าหยาดอำเภอ
เม้นเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้เลย
สองร้อยสามสิบคน ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
วันนี้ทางบ้านดำแล้วเราสามารถไล่ได้แล้วนะครับอ่า
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ มาไกลถึงสองแห่งนะครับนอกนั้นก็มาจากอำเภอสุวรรณภูมิใกล้ๆ อำเภอ กล่าวแล้วก็
ไม่ได้ห่อ
น่าจะเดินทาง
ไอ้
เป็นที่เรียบร้อย สิบนาฬิกาตรงเข้าชมการแสดงของช้างก่อนนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาจบการแสดง
ใช่ละ
โรงเรียนใดมีสักหนึ่งร้อยคนก็ ถ้าได้ตั้งงบประมาณมาเข้าชมพิพิธภัณฑ์ด้วยก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่
ทำไมกล้องไม่ค่อยชัดเลยอ่ะแม่แม่ กล้องชัดไหมครับผมภาพชัดเสียงชัดไหม อ่า
รอบละสี่สิบคน รอบละยี่สิบนาที หนึ่งชั่วโมงก็จะได้ประมาณสามรอบหนึ่งร้อยยี่สิบคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นวางแผนให้
แน่นอน
นะครับ หรือถ้าไม่เข้าชม
เราอยากไปยังแล้วแน่นอน
สามารถที่จุดชมจุดอื่นๆเช่นบริเวณหอคอยบริเวณโรงช้างทองคำ ที่นั่น
อยากไปย่างได้แล้วหน่อย
โรงเรียนใดที่อนุญาตให้เด็กๆนั่งช้างก็เพียงแค่ให้เด็กๆเสียเงินคนละยี่สิบบาท
เนี่ยนี่ ให้บีถอย
คู่กันสองคน
ขาหลังกันมาแม่แม่เอ้ย จ้าเอียงไปหยุดหยุดแต่ละท้องแม่พุ่นน่ะเพิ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 ่นน่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเคลียร์ออกบ่ออกเอ้ยเคลียร์สุเอ้ยเพิ่นมือหน่อยๆเพิ่นแม่แม่ <laughs>
ทอง จะตกจะหล่นหายนะครับ มีเงินหายทุกวัน
ถอยบีถอย โอ้
หลักฐาน ก็ล้วงเข้าล้วงออกหรือวางเอาไว้หลงลืมเพราะฉะนั้น ระมัดระวังอย่าลืมนะครับ คุณครูช่วยเน้นย้ำให้ด้วยนะครับเรื่องเงินทองของมีค่า
ย่างไม่ใช่นั่น
อย่าลืมอย่าลืมนะครับ
หืม
มันจะสูญหายเสียดายนะครับ เข้าสู่พื้นที่สนามแสดงช้างได้หมดเลยนะครับหลังจากทำธุระส่วนตัวห้องน้ำห้องสุขาเรียบร้อยแล้ว
เรื่องวิ่งนี้ที่หนึ่งเลยไหมแม่
ช้างจะเริ่มโชว์ชุดนาฬิกาตรงครับ
เดี๋ยวเราเขาจะดูน้ำเขาว่าน่ะ ว่าน่ะ เอ้ เอ้ยคิดมาป่ายกันได้อย่างนี้ ถูไปไป พากันไปใช้อีก ขั้นคักขั้นแน่หน่อยเนาะ คือจะขั้นแห้งเนาะมึงน่ะเฮ้ย คือจะขั้นแห้งเนาะเอ้ยคือจะขั้นแห้ง เอาทั้งแม่ทั้งลูกละบัดนี้เอา ทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ยขี้ดินตกใส่ลูกเบิดเลย เอาต่อแล้ว เข้าเต้าแล้วจะไปใส่นั่น ฮะ พ่อละตี เห็นพ่อละตี ไปพี่ไทย ลาเห็นพ่อละตี ไปไปกันพ่อแล้วก็เขาคอก ไปเขาคอก เมื่อเช้าปีนออกมาได้เฉยแม่แม่ผม เอาไว้แค่นี้ ยังไม่อยากเข้าเลยนะ เด็กน้อยยังไม่อยากเข้านะไปละ หนึ่งสอง เด็กน้อยยังไม่อยากเข้า ไปพี่ไทย ติดคือคือเดี๋ยวเพิ่นเนี่ยออกไปยังมันอยากเข้าตีผุนแม่เข้าไปแล้วเพิ่นเพิ่นเนี่ย ตาระวังตาลตาเอ๋ มึงมึงมึงเพิ่นเดี๋ยวไม่ออกให้โอ้ย เบิ่งละเบิ่งละ เบิ่งละ มาจากกระเทียม มาจากกระเทียมนะแบบนี้ ไอ้คุณเล่นญี่ปุ่นเหรอ ไปแล้วครับแม่แม่ที่ที่เขาเคยเล่นนะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยที่ที่เขาเคยเล่น ไปเล่นแล้วเรียบร้อยครับผม อืม โอ้ยมีคนโทรมาแม่แม่ คุณนอนเกียกนอนกิ่งแล้วเออ พี่เอ้ย น้องอาบน้ำแล้วเราไปก็จะเอาพี่ชายอาบน้ำเด้อครับแม่แม่บัดนี้ ทำไมไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยอ่ะแม่แม่ เมนต์ค้างหรือเปล่า เห็นไหมแม่มีเมนต์มาพูดคุยได้เลย อ่า พุ่นมึงเพิ่นถูจนคิ้วเพิ่นแตกแล้วพุ่น น้องงามนี่ ก็บ่ถูอยู่พุ่นมันแล้วแต่ทางนั้นแหละแล่นว่าซั่น ดีเม่นแล้วจิ๋ว โชว์มือน้อยๆผมอยู่นี่ครับโชว์มือน้อยๆ โอ้ เม้นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแม่ครับ ไม่เห็นเม้นขึ้นเลยแม่แม่ ทำยังไงล่ะ ฮะ หลานี่ท่านสิ คุณแม่ละมุน ถึงว่าไม่เห็นแม่แม่เม้นเข้ามาพูดคุยเลยที่ไหนได้เม้นหน้าจอในอะไรมันค้างนี่นา สวัสดีแม่ละมุนนะครับผม ผมลองเม้นเข้าไปก่อน เออของผมเม้นมันขึ้นอยู่ โอ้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  มาครับแม่แม่ครับผม ไปอีกแล้ว อาบแดดอีกแล้วแม่แม่ มีเด็กอาบแดดอีกแล้ว โอเคแม่แม่เดี๋ยวผมอนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่ ไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีครับ เออ